มิว นิษฐาเคลื่อนไหวแล้ว หลังแก๊งมอม้าเจอดราม่าทำคอนเทนต์ไม่ขอโทษเบลล่าราณี ต้องบอกว่าล่าสุดนางเอกคนดังอย่างมิว นิษฐานั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังแก๊งมอม้าเจอดราม่าทำคอนเทนต์ไม่ขอโทษเบลล่ากลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อแก๊งสี่นางเอกตัวแม่ช่อง 3 อย่างมาร์กี้ราศี มิ้นต์ ชลิดา มิว นิษฐา ได้มาออกรายการทางช่อง YouTube ของใหม่ดาวิกา โดยช่วงหนึ่งในคอนเทนต์ 4 นางเอกก็ได้เล่นเกมเมาท์มอยถึงนางเอกกันซีน งานนี้ชาวเน็ตจึงต่างขุดคลิปในอดีต และพุ่งเป้าโยงไปที่นางเอกสาวเบลล่าราณี จึงเกิดทัวร์ลงเดือดทั้งโซเชียล และในเวลาต่อมา ใหม่ดาวิกาก็ได้ประกาศขอยุติทำรายการ หลังเจอดราม่าเมาส์นางเอกตัวแม่แย่งซีน โดยเธอนั้นขอโทษที่ทำคอนเทนต์ไม่รอบคอบ จะหาคอนเทนต์อื่นทำแทน ก่อนจะเจอดราม่าอีกรอบ หลังไม่มีการเอ่ยขอโทษถึงนางเอกที่โดนโยง อย่างเบลล่าราณี ต้องบอกว่าล่าสุดนางเอกคนดังอย่างมิว นิษฐานั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังแก๊งมอม้าเจอดราม่าทำคอนเทนต์ไม่ขอโทษเบลล่า โดยงานนี้มิว นิษฐาก็ได้กล่าวว่ามิวเสียใจมาก ขอโทษกับการกระทำของตัวเองที่คิดน้อยไปหน่อย ไม่ได้มีเจตนาดิสเครดิต หรือนินทาว่าร้ายใคร เป็นการเล่าประสบการณ์ที่เคยพบเจอเท่านั้น เหมือนจับฉลากแล้วก็ตอบคำถามไป ขอโทษที่ทำให้โยงไปถึงบุคคลอื่น จนได้รับผลกระทบ มิวน้อมรับความผิดให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนในเรื่องของการพูดที่ต้องระวังมากขึ้นค่ะ ช่วงแรกๆก็เครียด แต่เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น น้อมรับในความผิดของตัวเองค่ะ